สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ และก็ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้นะคะก็มีแนวทางฮานอย มัดรวม 3 นอยนะคะ ของวันที่ 19 เดือน 9 2564 มาแบ่งปันค่ะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางของวันที่ 19 นะคะ เรามาดูผลสรุปของวันที่ 18 กันก่อนนะคะ วันที่ 18 นะคะ แอดให้เด่น 9 เด่น 4 เด่น 7 วิ่งรูดนะคะ พิเศษออก 112 ค่ะ 112 กับ 42 นะคะ 4 มานะคะ สายวิ่งสายรูดค่ะ แล้วก็ เข้า 42 นะคะ 42 ตรงๆค่ะ ตัวที่เน้นให้นะคะ ส่วน 12 หลุดนะคะ ปกติออก 901 90 มาอยู่ข้างหน้าค่ะเพื่อนๆจ๋าน่าเสียดายมากนะคะ แต่ว่าเข้าชุดเด่นวิ่งรูด 9 ค่ะ ส่วนตัวเจาะ 01 หลุดนะคะ ล่าง 43 43 แอดก็ไม่ได้วางให้ค่ะเพื่อนๆจ๋าน่าเสียดายมากนะคะ แต่ว่าเข้าชุดเด่นวิ่งรูด 4 นะคะ ถ้าใครวิ่งรูดก็น่าจะได้อยู่เนาะ VIP ออก 248 เข้าชุดเด่น 4 นะคะ ตัวเจาะ 48 ตรงๆค่ะ ตัวที่เน้นให้นะคะ ล่าง 64 64 ของเราเข้าตัวกลับนะคะ 46 ค่ะ สรุปแล้วนะคะ แตก 3 คู่นะคะ 42 นะคะ 42 เข้าพิเศษตรงๆนะคะ ตัวที่เน้นให้ค่ะ แล้วก็ปกติ หลุดบนหลุดล่างนะคะ VIP เข้าบนเข้าล่างนะคะ เข้า 48 ตรงๆนะคะ ตัวที่เน้นให้ค่ะ ส่วน 6446 เข้าตัวกลับนะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยค่ะ ที่ตามแนวทางฮานอยมัดรวม 3 นอยนะคะ 9 ไม่มาเลยค่ะ เพื่อนๆจ๋ามารอบปกติมาบนนะคะ เมื่อวานแอดชอบ 9 มากค่ะ เพื่อนๆจ๋าต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ ใครที่วิ่ง 9 ลูด 9 นะคะ ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดค่ะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังทุกครั้งนะคะ เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจ้า มาตามต่อของวันที่ 19 กันเลยค่ะ ฮานอย 3 นอยนะคะ ของวันที่ 19 เดือน 9 2564 นะคะ แอดให้เด่น 1 เด่น 5 เด่น 6 เด่น 0 นะคะ ตัวรองก็จะเป็น 9 กับ 4 วิ่งรูดนะคะ สามารถนำไปวิ่งไปรูดได้เลยค่ะ ส่วนตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะก็จะมี 10 12 13 16 17 19 นะคะ เดี๋ยวแอดจะวางให้แล้วก็จะเน้นให้นะคะเพื่อนๆจ๋า51 52 53 57 59 แล้วก็ 54 นะคะ ถ้าใครชอบ 6 ก็จะมี 62 63 65 67 แล้วก็ 69 นะคะแนวทางตัวเลขอาจจะเยอะนะคะ เลือกตัวที่ตัวเองชื่นชอบนะคะ ไม่ต้องตามทุกตัวนะคะ ชอบค่อยตามนะคะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ ชอบก็จดไว้แคปไว้ค่ะ ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยนะคะ ได้ทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยจ้า ขอให้เพื่อนๆโชคดีกันทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ